สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้นะครับมาช่วงนี้กลับมาขยันนะแต่ว่างานจริงๆก็ยังมีค้างอยู่นะครับไม่เป็นไรแล้วก็สลับฉากกันบ้างนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับวันศุกร์ Non Farm นะครับนะจะเป็นการ back test นะครับดูว่าเรามีอะไรให้ดูบ้างนะครับก็ในภาพของรายวันนะครับนะวันจันทร์อังคาร พุธพฤหัสนี่เราลงตลอด นะครับแล้ววันศุกร์เราก็กลับตัวขึ้นไปนะครับมันมีอะไรให้เรากลับตัวก็คือ ดูภาพ day เนี่ยโอ้โหมันแรลลี่ขึ้นมาตลอดเลยนะครับแล้วมันก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้เป็น buy side liquidity นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะครับนะถ้ามัน มีแรงลงมาแบบชนะตรงนี้ได้เนี่ยแบบแรงๆสวยๆเนี่ยผมว่ามันก็ อาจจะลงมานะครับนะอาจจะลงมาแถวๆนี้นะครับหรือว่าข้างล่างนี้ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ว่าถ้า มองภาพใหญ่ตรงนี้ก็เป็น order block ข้างล่างนะครับ ในภาพวันนะครับ นี่นะ ถ้าเกิดว่ามันทำท่าสวิงลงตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มันจะกลับตัวอีกรอบนึงถ้ามันยังจะขึ้นต่อนะครับหรือว่ามันจะแหกลงมาถึงข้างล่างนี้มันก็จะกลับตัวลงไปเลยนะถ้าไม่มีเหตุการณ์ประหลาดอะไรมันก็คงจะไม่ขนาดนั้นเนาะดูสิ แต่ผมก็ยังหวังนะว่าในระยะยาวเนี่ยผมอยากจะมาบายแถวๆนี้ นะครับนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นเบรกเกอร์นะครับนะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะเบรกเกอร์ตรงนี้นะ ผมก็ยังรอให้มันกลับมาตรงนี้ให้ buy อยู่นะ แต่ไงก็ตามอันนี้คือระยะยาวในกรณีที่เราจะซื้อกองทุนซื้ออะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ ดูสิราคามัน นี่สาย กองทุนอย่างเงี้ยครับ ราคาหุ้นอเมริกามันขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะแต่ตอนนี้มัน sideway ใช่ไหมครับ โอเคอ่ะเราก็มาที่ในภาพ time frame day นะครับนะแล้วก็มา time frame 5 นาทีนะครับมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า โอเค ก็ ใน time frame 15 นาทีนะครับนะเรามี non farm อยู่ตรงนี้นะครับนะ non farm สองทุ่มครึ่งนะครับ non farm payroll ซึ่งใน 15 นาทีนี้เราเห็นว่าโอ้มันเป็น pin bar ขนาดใหญ่นะครับแต่ pin bar เนี้ยไม่ใช่ pin bar ธรรมดาเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น pin bar ที่ มัน ลงมาเคลียร์นะครับก็คือเราเริ่มดูจากตอน เที่ยงวันก่อนนะครับนะนี่ยเที่ยงวันนะครับนะก็ตรงนี้ ราคา sideway นะครับแล้วก็ถอยกรูดลงมาตรงนี้นะยังไม่มีการเคลียร์ ตรงนี้นะครับ buy side liquidity นะครับนะ Buy side liquidity นะครับนะ อย่างนะพอถอยลงมานะครับ ลักษณะขึ้นไปนี้มันไม่ได้ขึ้นแบบไปรวดเร็ว เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ sell side liquidity แบบพรวดนะครับนะ ก็ เพราะฉะนั้นยังไม่ปลอดภัยเห็นไหมครับว่าราคาลงมาแล้วมันก็ break low นี้ลงไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นสร้าง sell side liquidity นะครับนะตรงนี้นะ นะ เอาวาดไปวาดเข้าไปนะครับนะอันนี้ของเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เมื่อวานนี้ นะครับนะแล้วก็ ตัวข้างล่างนี้ก็ยังมี liquidity อะไรตรงนี้อีกนะครับนะ นี่ ที่ลงมานะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นตอนที่ราคาย้อนขึ้นมาเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับ ลงตรงนี้นะครับ เราเห็นว่ามันเป็นยังไงครับ นี่โฆษณาครับ <laughs> นะไม่ได้ขายนะ โอเคนะครับ ก็เห็นว่ามันขึ้นมาเหมือนจะกวาด buy side คือแต่ว่าลงความ strong มันไม่ได้ strong ลงมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ใช่เนาะแถมยังก่อนจะข่าวด้วยแล้วไม่ควรจะเทรดนะครับ พอเทรด พอมาเจอข่าวปุ๊บเป็นยังไงครับ อันนี้ใน M15 นะครับนะเราเห็นว่าราคามันทิ้งตัวลงมาปุ๊บนะครับนะ แต่ด้วยความแรงของข่าวเนี่ยนะทุกอย่างมันเกิดในช่วงพริบตานะครับ ในสายตาของ M15 แต่ว่าเราเห็นแล้วว่ามันเป็น pin bar ที่ชนะตรง ตัวเริ่มต้นตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น order block นะครับ นะครับ ตรงนี้เป็น order block อุ้ยไม่ใช่ผิด นะต้องเป็นบวกสิ นะครับ เป็นขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นราคากลับลงมานะครับนะ ตรงนี้นะครับ swing low ตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้นะครับนะเราเห็น gap ไม่เข้าไหมไม่เห็นนะครับเนาะ เรารออีกไม้หนึ่งก็ได้นะ <laughs> ก็ไปใช่ไหม ดูสินะ ตรงนี้เป็น propulsion block ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น order block ตรงนี้นะครับราคาย้อนเข้ามาใน order block แล้วก็ถีบตัวขึ้นไปเพราะฉะนั้นเลยก็เป็น propulsion block นะครับ โอเค นี่ถ้าเราปิดตานะครับผมเลื่อน เลื่อนเลื่อนมาอย่างเงี้ยนะครับนะ เราเห็นแค่แท่งเนี้ยนะครับเราลงมาเราอาจจะ buy นะครับนะแต่ว่า stop loss เรา ผมว่าเราควรจะอยู่ข้างหลังนี้เลยนะครับนะ ข้างหลังไส้นี้นะครับพอ อีก แท่งหนึ่งลงมานะครับนะครับพอลงมาแล้วถ้าเรา stop loss แค่ตรงนี้นะครับกลัวเนี่ย นะครับเราก็จะเห็นว่าโอ้ราคามัน ไปนะหรือว่า นี่ผมยังดู สไลด์ของไมเคิลยังไม่จบดีเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่า ไมเคิลเขาทำตัว อะไรอะ non farm เหมือนกันนะครับนะ ไม่ขึ้นนะนึกว่าเขาจะเลิกทำไปพักผ่อนลาไปเที่ยวแล้วนะครับนะ ก็โอเคนะก็คืออย่างน้อยๆนะครับนะถ้ามันผิดเนี่ยราคามันอาจจะปิดใต้กว่าตัวครึ่งหนึ่งของไส้นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตรงนี้เราก็มา stop loss ตรงนี้นะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาลูกปลอดภัยนะครับนะเราก็รอให้มันขึ้นมาแล้วก็ลงมาตรงนี้นะซึ่งมันเหมือนจะไม่ลงนะถ้าเราปิดเลื่อนเลื่อนอย่างนี้นะครับเลื่อนขอบๆมันก็ไม่ค่อยสวยใช่ไหมผมไม่รู้จะทำยังไงให้มันได้นะเดี๋ยวนะผมถ้าเกิดว่า ผมทำอย่างนี้แล้วก็ทำให้มันทึบ นะนี่สไตล์ ทึบไปเลยเป็นสีเป็นสีนี้ได้นะ โอเคอุ้ยมันยังทะลุออกมา เอาว่ามันไม่เห็นแล้วกันนะ ทำยังไงได้ ผมไปด้วยสีดำ อ่ะ โหยิ่งชัดใหญ่เลย ถมไปด้วยสีแดง สีเขียว สีเขียวสีแดงสีเขียวแล้วกันสีเขียวนี่ อ่ะขออภัยนะไม่ได้เตรียมเลย ใกล้เคียงละ สีเขียวเขียวไหนอ่ะ เขียวนี้เหรอ อย่างนี้อ่ะโอเค นะครับก็เราเห็น ไม่ได้ใกล้เคียงนะ โอเคนะครับพอเราเห็นแท่งนี้นะครับนะเอาปิดยกยกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ยกยกไป โอเคนะครับถ้าเราเห็นแค่แท่งนี้นะครับนะใช่ไหมครับเราราคาลงมา อย่างเงี้ยเราจะกล้าซื้อไหมนะผมก็บอกตามตรงว่าผมก็ซื้อเลยนะครับนะ แล้วก็วาง stop loss ตอนไหนหรอ ผมไม่ได้ซื้อตอนที่มันลงมานี่ผมเห็นว่ามันขึ้นอย่างนี้ นะครับนะแล้วก็ ผมก็ buy ตรงนี้เดี๋ยวผมไป buy ตอนไหนผมบอกใน M5 นะแต่ว่าถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยขึ้นมาถึงนี่แล้วใช่ไหมครับ นี่ไง เรายังกล้า buy ไหมครับตรงนี้ นะ ก็ถ้า buy เนี่ยนะครับนะ ผมเห็นแค่ liquidity ที่อยู่ข้างบนนี้เหนือตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ มันจะขึ้นมาไกลเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะในความคิดผมนะเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะยังไม่กล้า buy ตรงนี้นะครับนะ ก็รอดูก่อนนะแต่ถ้าผมแต่ในกรณีผมเห็นตั้งแต่ตรงนี้แหละ ว่ามันกวาด liquidity แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาอย่างแรงชนะ ตัวนี้เป็น order block แน่นอนใน time frame ย่อยนะครับนะพอราคาย้อนลงมาแล้วมันก็ยังขึ้นไปอีกนะ <laughs> ผม buy นะลงมาก็ไม่กลัวนะครับนะไป buy แล้วก็ ผมก็ stop ผมก็ออกตรงนี้นะครับนะแล้วมันจะไปไหนต่อก็ช่างมันนะครับนะ ถัดมานะครับ ราคาก็ได้โจะเอา buy side liquidity ตรงนี้ไปแล้วนะครับนะ ซึ่งผมก็ปิดแล้ว ผมก็เฝ้าอย่างเดียวแล้ว มันก็ไปต่อของมันนะครับ เสร็จแล้วเป็นยังไงครับ มันก็ต้อง retest ลงมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมา buy ตามโดยที่หวังว่ามันจะ to the moon นะครับนะอันนี้ก็ ลงพื้นนะครับนะ แต่ว่าตรงนี้เรามีอะไร เราก็เห็นว่ามี liquidity ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น propulsion block ใช่ไหมครับ เราก็ต้องรอให้มันกลับมา กลับมาไหม แล้วก็ย่อลงกลับมา ทีนี้ตรงที่มันกลับมาตรงนี้นะครับนะมันเป็นการกลับที่อะไรครับ มันไม่ได้เคลียร์ มันไม่ได้ คือตรงนี้มันยุกยิกแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมว่า buy side liquidity ตรงนี้มันเพิ่งเริ่มสร้างนะครับ แต่มันยังไม่ทำท่าเคลียร์นะครับนะ มันไม่เคลียร์เหมือนอย่างเงี้ยชุบๆนี้นะครับ มันแค่แบบ sideway แล้วก็ถอยลงมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นการ retracement นะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็รอลงมา ตอนนี้ราคา ก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับนะ เข้า อะไร เข้าที่ propulsion block นะครับนะ เราก็หวังว่ามันจะไม่ ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ mid point ก็แถวๆนี้นะครับ ผมเอาวาง cursor ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค อ่ะตายละไอ้ตรงนี้มันก็บังใช่ไหม เออ เอาวางนี้กันนี่นะครับนะ โอเคนะแล้วก็ mid point ของ propulsion block ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงผมให้ถึงปลายไส้เลยนะ เอาครับขนาดนี้นะครับนะ ลงมาตรงนี้ นี่ มันกลับขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ พอเห็นเขียวตรงนี้นะครับ ผมก็ใจชื้นแล้ว ผมก็ buy นะครับนะ buy เลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ buy อันแรกอะแต่ว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้พอราคาลงปุ๊บแล้วก็กลับขึ้นมาเหมือนเป็น doji ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่ doji แบบ doji ไม่รู้จะไปไหนนะครับนะมันคือการ ลงมาเก็บ liquidity ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กลับทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมา มันไม่รู้ยังไงขึ้นหรือลงนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าตอนที่มันเกิดมันเกิดท่าไหน เราต้องไปดูใน time frame ย่อยนะครับนะ แต่ว่า มันปิดเขียวขึ้นมาใช่ไหมครับมันปิดเขียวนะหลังจากที่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาเปิดตรงนี้ราคามันต้องลง แล้วยังไงไม่รู้แหละ แต่มันปิดเขียวนะครับนะคือมันลงจุ๊บแล้วขึ้นมาปิดเขียว นะมันก็น่าจะไปต่อนะผมก็ buy นะแต่ว่าก็ยังแอบหวั่นใจอยู่ว่ามันติดตรงนี้หรือเปล่า มันติดไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนจะเคลียร์ ตัว buy side liquidity แล้วก็ทิ้งตัวลงมา แต่มันก็ไม่ได้มี gap ใช่ไหมครับ โอเค ไปต่อ นะก็ไปนะครับนะ โอเคอ่ะเนี่ย flop ลงมาแล้วนะครับนะ โอเคนะตรงนี้ก็ ตรงนี้ผมก็โดดทิ้งไปแล้วนะ <laughs> พอดูเอ๊ะมันไปครึ่งทางแล้วนะมันถ้าจะลงพอมัน มีผมก็หาจังหวะออกแล้วแต่สุดท้ายมันก็ไปไงครับมันก็ไปขึ้นไปถึงนะครับนะโอเคนะ อันนี้ก็เป็นใน M15 นะครับนะแล้วก็ลงมาย่อยนิดนึงนะครับนะ ใครจะ sell ตรงนี้ป่ะ <laughs> นะอาจจะ sell ได้นะในความคิดผมนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน จะสบายใจคือต้อง strong ชนะตรงนี้ดีกว่านะครับนะ โอเคนะมาดูใน M5 ต่อนะครับนะอันนี้ก็คือที่ผม operate จริงๆคือใน M5 นี้นะครับนะ ก็ ตอนที่ข่าว non farm ออกนะผมเห็นท่าอะไรผมเห็นท่านี้ครับนี่ ท่านี้นะครับนะแล้วก็ ราคาที่ ตรงเนี้ยนะครับที่เราบอกไปแล้วว่ามันเคลียร์ liquidity นะครับนะเคลียร์ปุ๊บมันกระโดดปั๊บตรงนี้สวยมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องสงสัยครับตรงนี้เป็น order block แน่นอนใน M5 นะครับนะ อาจจะแค่เถียงกันแค่ตรงนี้หรือตรงนี้นะแต่ผมว่าก็คือตั้งแต่ตรงนี้แหละนะครับราคาลงมานะถ้าเราวาง buy ตรงนี้นะครับนะ buy ตั้งแต่ตรงนี้เลย นะ ก็ stop loss ผมว่าก็ ตรงนี้นะครับนะตรงเนื้อนี้ไส้นี้อาจจะแบบแต่ถ้าดูในมุมมองของ M15 ใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือครึ่งครึ่งทางเอาใต้เนื้อตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะตรงนี้ก็เป็น relative equal high นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็มาออกตรงนี้ นะครับ นี่ นะ โอเค RR 1 ต่อ 1ครับ นะไม่มากไม่น้อย นะครับนะแต่ว่าเราโอ้โหมันมีอะไรที่มันบอกเราต้องเยอะแล้วแล้วก็ที่สำคัญที่ผมเข้าจริงๆคือผมต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เข้าตรงนี้นะผมเข้าตรงนี้ด้วย reverse RR ด้วยนะครับผมมาเห็นตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ผมเข้า หลังหมดแท่งนี้นะครับนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งอะไรผมก็ต้องทนมันดอดาวมันนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่ว่า ทุกอย่างมันบอกมาครับนะตรงนี้เป็น order block แล้วมันกลับตัวแล้วมี shift in market structure อย่างแรงเรียบร้อยมี gap ใช่ไหมครับราคาเข้า gap แล้วมันก็ทำท่าขึ้นขึ้นขึ้นไปต่อมันไม่ลงละเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมเห็นแท่งนี้ที่เป็น pin bar pin bar เนี่ยไม่ใช่ pin bar ธรรมดาเพราะว่าอะไรราคาเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็ทำท่าอย่างเงี้ยลงมากวาด imbalance ตรงนี้ แล้วก็กลับขึ้นไปตรงนี้ก็จะกลายเป็น balance price range แล้วนะครับนะ balance price range ขึ้นแล้วก็ปุ๊บก็ขึ้นไปแล้วก็แถมยังไปแบบแรงด้วยเพราะว่าปิดเขียวเหนือตรงนี้นะครับเหนือการถอยนะตรงราคาเปิดนะมันปิดเขียวข้างใน นะครับงั้นมันก็อาจจะ retest ใหม่นิดหน่อยก็เป็น heat ที่เราต้อง take ไปใช่ไหมครับเป็น heat ของเราไปแล้วก็เราก็จะไปต่อตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็ไปออกตรงนี้นะครับนะซึ่งตรงเนี้ยนะก็ จริงๆถ้าเราบอก ถ้ามึงจะเอาขนาดนั้นก็ stop loss ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนะแล้วก็มาออกตรงนี้นะโอเค นะ โอเคนะครับนะก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะใช่ไหมครับ นี่เข้าตั้งแต่ตรงนี้ RR ก็1ต่อ1นะครับหรือว่าเราจะเข้าตอนที่เห็นแท่งนี้นะครับนะ ครับ เห็น แท่งนี้แล้วเรา stop loss ตรงนี้นะครับนะเพราะว่าเราเห็นกันที่กว่าตรงนี้แหละนะครับนะ ก็เครื่องอบผ้าเสร็จขออภัยมีเสียงเข้านะครับนะแต่ว่า <laughs> ยังไงก็ตามนะครับนะก็คือตรงนี้นะครับเป็น RR ก็ประมาณ1เหมือนกัน 0.93 ก็อาจจะไม่ต่างกันมากนะครับระหว่าง 0.93 กับ 1 นะครับนะ โอเคเนาะแล้วก็ราคาก็ ไปนะครับทีนี้ตรงที่ราคาลงมาแล้วกลับขึ้นมาตรงนี้นะครับนะ ก็ มี equal high อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้มันกลับตัวนะเพราะถ้าเราตรงนี้เป็น balance price range แล้วเนี่ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นราคากลับเข้ามาใน balance price range ตรงนี้แล้วก็ ดีดตัวกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็ เห็นแค่แท่งเนี้ยนะผมก็ buy แถวๆนี้ไปนะครับนะ นะครับ buy แถวๆนี้ก็พอราคามันย้อนลงมาเนี่ยนะครับนะ ตรงเนี้ยผมเห็นแท่งเนี้ยผมก็ ออกนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ค่อยจะไปตามเงื่อนไขที่แบบพอมันลงมาปิด เก็บ liquidity แล้วรีบกลับขึ้นไปนะครับนะผมก็ถ้าทางจะไม่ดีผมก็ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ แต่ว่าปรากฏว่ามันมีแท่งนี้ต่อนะครับนะก็คือมันอาจจะไม่ได้กลับขึ้นมาเขียวในแท่งเดียวมากลับมาเขียวที่แท่งนี้ผมก็จริงมันก็ไปได้นะผมก็มาแอบ buy นิดนึงยังตั้งธงไว้ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ราคามันก็ไปจริงๆขึ้นมาถึงแถวๆนี้นะครับแล้วมันก็ทำท่าจะไปอีกนิดนึงไม่ไปแล้วมันลงมานะครับนะแล้วก็ราคาลงเสร็จมันก็กลับขึ้นมานะครับซึ่งตอนที่กลับขึ้นมาเนี่ย ผมมองว่า มันควรจะลงแล้วก็กลับขึ้นนะซึ่งมันจะแสดงให้เห็นถึงเหมือนท่าตรงนี้นะครับนะเหมือน ขึ้นมาแบบ ไม่เต็มใจขึ้นนะมันขึ้นแบบ จบแค่นี้นะครับนะเรา ผมก็เลยออกตั้งแต่ตรงนี้นะครับนะแต่ยังไงก็ตามราคาก็ไปต่อถึงตรงข้างบนนี้นะครับนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามองว่า ตรงนี้มันก็สูงมากแล้วนะครับนะถ้าเรามองจากข้างล่างนี้นะครับหรือว่าเรา ตรงนี้มันก็ ไม่ได้มีเอามีตรงนี้นะแต่เนี่ยก็ตามถ้าเรามองในมุมมองนี้นะครับนะนี่นะครับนะ มันก็อยู่ในพรีเมียมแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมว่าจะเสี่ยงต่ออีกเนี่ยจะเสี่ยงต่ออีกเพื่อจะมาเอาตรงนี้มันก็ได้อีกไม่เท่าไหร่นะครับนะเราได้ตรงนี้มาแล้วหนึ่งไม้นะครับนะ งั้นผมว่ามันก็ เราก็เข้าในที่มันไม่สวยมากด้วยเพราะ stop loss จริงเราควรจะอยู่ข้างล่างเนื้อหรือว่าข้างล่างไส้นี้หรือว่าครึ่งหนึ่งของไส้นี้นะครับนะ แล้วก็มาตรงนี้นะมันก็ไม่ค่อยสวยมากแล้วนะผมก็เลยโดดตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับนะนี่แถวๆนี้ผมก็โดดออกไปก่อนนะครับ จะทำยังไงเนี่ยโอเคเอาว่าโดดออกตรงนี้ต้องทำอย่างนี้นี่ผมก็โดดออกตรงนี้ไปนะครับ ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคนะครับนะก็ได้ก็คือได้ <laughs> ได้น้อยก็คือได้นะครับนะแล้วเราก็ดูราคาสุดท้ายมันก็ ถูกจริงๆนะครับนะงั้นก็ non farm payroll วันศุกร์นี้ก็สวยด้วยทุกประการฉนี้นะครับนะเดี๋ยวดูใน M1 ด้วยนะครับ ใน M1 นี่ยิ่งแบบบีบหัวใจเลยใช่ไหมครับ ก็ราคาที่มันมาเนี่ยนะครับนะ มันยุกยักขึ้นมาใช่ไหมครับ ตรงนี้ราคาลงแล้วก็ปุ๊บขึ้นมาใช่ไหมครับนี่ นะ ตรงแท่งเนี้ยก็ทำให้เรา อยากบายแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าราคาลงมาปุ๊บแล้วมันก็ pin bar แล้วก็กลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นต่อด้วยความแบบเอื้อเอื้อเอื้อจะขึ้นจะขึ้นนะครับนะแล้วก็ราคาลงมานะตอนนั้นผมเลื่อน stop loss มาอยู่ข้างใต้เนี่ยรอดแบบบุดหวิดอะรอดแบบอย่างนี้เลยอะนะครับนะก็คือกะว่าประมาณครึ่งไส้นี้นะครับตอนนี้ก็ อันนี้กราฟในนี้กับ ในโบรกเกอร์ที่ผมเทรดอยู่นะก็ ไม่ได้ตรงกันเป๊ะซะทีเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมวาง stop loss ไว้ปลายไส้เนี่ยกราฟมันเกือบแล้ว <laughs> แล้วก็กลับขึ้นมานะเปิดจอกลับไปทีอุ้ยเกือบโดน stop loss นะครับนะ เราไม่น่าเลื่อน stop loss จากข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมแล้วพอมันกลับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับนะอย่างเงี้ยเราใจชื้นละนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าขึ้นมันเพราะมันชนะตรงนี้แล้วนะครับนะ ราคาก็เคลื่อนขึ้นต่อนะครับนะแล้วก็ พอขึ้นมาถึงตรงนี้นะมันก็พอมองทางนี้มันก็มี gap ตรงนี้นะ ใช่ไหมแล้วมันก็ถอยลงมาคือมันปิด gap เสร็จแล้วมันก็ถอยลงมานะ ซึ่งทำให้เราแบบ พอดูใน M5 ก็คือตามที่อธิบายไปแล้วครับนะ มันขึ้นมาไม่ค่อยแรงมากเราก็โดดออกไป แต่สุดท้ายมันก็ไหลขึ้นไปจนจบนะครับนะก็อันนี้ก็แชร์นะครับก็เป็น ถามว่าใน non farm อย่างนี้นะครับนะ ใน non farm เงี้ย ตอนกลางวันเรามีอะไรให้ทำไหมครับนะกลางวันไม่มีอะไรให้ทำครับกลางวันไปทำงานครับทำมาหากินนะเห็นไหมดูราคามัน sideway ไม่มีอะไรให้ทำนะครับนะเรารอแค่แท่งนี้นะครับนะแล้วก็วันนี้ค่อนข้างจะ ดีเพราะว่าเทรดแค่2ไม้นะครับนะเทรดแค่2ไม้เท่านั้นเองนะครับไม่ต้องเข้าทุกจังหวะด้วยนะครับเอาเข้าแค่2ไม้ ไม่ได้ไปสุดด้วยแต่ว่าที่สำคัญคือได้กำไรนะครับนะ ได้ตังค์เนาะโอเค นะแล้วก็ไอ้การที่เรารอให้เคลียร์ liquidity ชัดๆแล้วก็ไปแรงๆเนี่ยนะครับเราราคามันจะกลับมาให้เราเข้าเนี่ยนะมันเป็นเสมอหรือเปล่านะครับนะแม้ในข้างในวันที่ไซด์เวย์นะเดี๋ยวตอนนี้ คลิปเราดำเนินการมาถึงเท่าไหร่จะหมดเวลา <laughs> นะ จะนานเกินหรือยังนะก็มาดูนะครับนะวัน เอาพฤหัสนี้ใน time frame M5 ครับไม่มีการเคลียร์ liquidity ใดๆนะครับนะ ตรงนี้ใช่ไหมนะ ใช่ไหมมันก็ คือขึ้นเนี่ย ไม่นะลงเนี่ยอาจจะนะครับนะพอราคาคิดว่าตรงนี้คือ buy side liquidity ใช่ไหมครับ นะ เราเห็นอย่างเงี้ยนะครับนะ ราคากลับขึ้นมาเนี่ยมัน ช่างแบบ ไม่แน่ใจเลยใช่ไหมครับนะ ตรงเนี้ยมันเคลียร์ไหม liquidity มันใช้หลายจังหวะมากนะครับแล้วก็ลงมาไม่มี gap ไม่มี gap แล้วก็ไม่เทรดนะครับนะตรงนี้ขึ้นมามี gap ไหมนะครับมี gap แล้วก็จริงๆมันก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยนะก็คือราคาวุบขึ้นมาใช่ไหมครับ มี liquidity ตรงนี้ imbalance ตรงนี้นะครับนะ imbalance ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น gap ใช่ไหมครับ เป็น gap จากแต่ปางล่างนี้นะครับนะ เอาสีขึ้นก่อน นะ ขึ้นก่อนโอเคนะมี gap นี้นะครับแล้วก็ลงมาขึ้นมาจาก gap นี้ราคา ลงมาแค่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ มาเอาตรงนี้นะครับ นะผมวางแบบตรงนี้นะเดี๋ยวทำอย่างนี้แล้วกันนี่ snap ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้กด shift นะเคลื่อนมาเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้โอเคประมาณนี้กันนะโอเคแล้วก็ออกที่ high เดิมตรงนี้นะครับนะกด shift นี่เนื้อนะเนื้อเป๊ะมากใช่ไหมครับ นะโอเคตรงนี้เราควรจะพอใจไม่ควรจะไปไส้นะครับนะ เราพอถึงปุ๊บมันก็ลงมาเก็บข้างล่างต่อนะครับนะแล้วมัน ก็ทำท่าขึ้นนะโอเคนะแต่ว่าเอาว่า demand แค่ตรงนี้แหละมันลงมา มีท่า clear liquidity แล้วก็ขึ้นไปต่อตรงนี้ไม่มี clear liquidity ชัดเจนนะข้างซ้ายโล่งๆเลยนะครับไม่มีอะไรเนาะเป็นการ retrace ลงมานะครับ วันพฤหัสมีหนึ่งไม้เหมือนกันที่แบบเจ๋งๆนะครับนะ ตรงนี้ก็ไม่เจ๋งมากนะครับ อาจจะเจ๋งใน M1 แต่ก็ไม่เป็นไร นะ โอเค ในวันพุธนะครับนะวันพุธที่ prelim ซึ่งผมทำคลิปไปเมื่อวันนู้นเนาะใช่ไหมวันนี้ก็แต่ว่าอันนี้เรามองในมุมมองว่า rule base เราจะไม่ แหกกฎ ใดๆนะครับนะเห็นไหมครับไม่มีการเคลียร์ liquidity ให้เห็น นะครับนะตรงนี้มันขาวก็ สวิงมากๆนะครับนะแล้วก็ลงมานะแต่ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นการเคลียร์ liquidity ของ คู่นี้นะครับนะแต่มันยังไม่ลง strong ขึ้นมาลง strong ตรงนี้ ราคาเข้ามาตรงนี้ก็ ลงไปหาข้างล่างนี้นะครับนะนี่ เนาะโอเค นี่จะไป stop loss ตรงไหนเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็ไส้นี้ที่เราเห็นนะครับนะ ก็มีหนึ่งไม้เหมือนกัน <laughs> นะโอเคของวันอังคารนะครับนะอังคารที่ผมน่าจะไม่ได้ทำคลิปเนาะโอเคอ่ะตรงนี้ก็ไม่มีการเคลียร์ liquidity ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ equal นะครับใน equal low นะครับนะ equal low นะนี้ swing high swing เกือบเกือบจะ equal นะครับนะแล้วก็ ข้างล่างนี้นะครับนะ เป็น swing low ตรงนี้ลงปุ๊บนะครับ go กลับขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นการเคลียร์ liquidity แล้วก็มี gap ตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดที่เราเข้าใช่ไหมครับ กด buy ตรงนี้นะครับนะตรงนี้มัน high side ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ขึ้นมาที่ high เดิมตรงนี้นะครับนะแล้วก็ นี่ตรงนี้นะ stop loss อยู่ตรงนี้นะหรือว่า แล้วเราก็ บางทีเราก็จะมีปัญหานะครับนะบางทีเราอยากจะปล่อยออเดอร์ทิ้งไว้ pending ไว้เราไม่รู้จะกลับมาเอาเมื่อตอนไหนนะครับนะ เราก็อาจจะวาง ว่าคือถ้าเกิดกลับขึ้นมา high เดิมอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาหรอกนะเพราะว่ามัน ถ้าเราเห็นเนี่ยเราเฝ้ากราฟใช่ไหมครับแต่ว่า ตอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก่อเกิดตรงเนี้ยแล้วมันเนี่ยราคามันยังไม่กลับมาเนี่ยนะครับนะตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนถ้าเราไม่ได้เฝ้ากราฟใช่ไหมครับ แต่เราอาจจะเอาผมว่ามัน เล็งไว้แบบมั่วๆตรงนี้ก็ได้นะครับนะตอนนี้มันก็จะไกลเกินไปหน่อยผมก็ว่าเราเล็ง มั่วๆตรงนี้ไปเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน relative equal high ตรงนี้นะครับ โอเค กลับมาเอาอีกรอบแล้วก็มาตรงนี้นะจริงๆแล้วมันขึ้นไปถึงนี่เนาะ <laughs> นะครับนะจริงๆแล้วขึ้นไปถึงนี่มันก็ยังไหวอยู่นะ นะแต่ว่ามันไปไหวอยู่วันถัดไปนะมันก็เวอร์ไปนิดนึง อ่ะ วันอังคารใช่ไหมเอ้ยวันจันทร์นะครับนะวันจันทร์อันนี้มีการเคลียร์ไหมตรงนี้จะว่าเคลียร์เหรอ ก็ไม่ค่อยสวยมากนะแต่มันก็ลงมา strong จริงๆนะครับนะ เราก็ sell ตรงนี้นะครับนะ sell ตรงนี้แต่ออกตรงไหนอ่ะ ไม่มีที่ออกอ่ะนะครับนะ ออกมีตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็คือเป็น order block ข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีอันไหนจะสบายใจนะเพราะตรงนี้อะไรมันเป็น balance price range ไปหมดเลยนะครับนะผมว่ามาแตะแค่ตรงนี้ก็น่าจะพอละนะครับนะเพราะว่าหลังตรงเนี้ยมันเป็น balance price range ตามที่ผมพูดไปในตอนแรกใช่ไหมครับ balance price range คือมันฝ่าลงมาตรงนี้ยากนะครับนะ นะนี่เห็นไหมมันก็มาประมาณครึ่งหนึ่งของ balance price range แล้วมันก็เป็นไง ไปนะครับนะพอไปแล้วเป็นไงครับอันนี้คราวนี้ชัดหรือยังนะชัดแล้วนะ คือ มี equal low ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ go ไปมี gap ไหมมีนะครับนะราคาลงมาเข้ามาใน gap นะ ถ้าเรา buy ตรงนี้นะครับกลับไป high เดิมไหมนี่ เนาะ เนื้อ high เดิม stop loss ตรงนี้นะครับนะ สวิงเลยถึงตรงสวิงนี้เลยนะแต่ว่าแหมใครก็มีใจถือเนาะแต่ก็มันก็ไปจริงนะว่าขลังนะครับนะ โอเคนะก็ อันนี้ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับนะเรา ไม่ได้ทำคลิปกันมาหลายอาทิตย์นะครับเพราะว่างานมันกระชั้นเหลือเกินเดี๋ยวผมก็จะมีงานอีกที่ต้องรีบทำใน อีก2อาทิตย์ต้องเสร็จนะครับนะเพราะฉะนั้นก็แวะมาทำ ในวันที่ลูกนอนเร็วนะครับนะ ประกอบเสียงมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นนิดหน่อยนะครับนะก็ โอเค นะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็เหมือนเช่นเดิมครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับนะ